สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านหว่านแหครับวันนี้ผมก็อยู่กับพี่นายลิ้นสากครับก็จะบอกว่าพี่นายเนี่ยเป็นมือหนึ่งในการหว่านแหฝรั่งของเรานะครับผมผมยกให้เป็นที่หนึ่งในทีมงานต้นคนหว่านแหนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพี่นายสาธิตนะครับ
สวัสดีครับ
ในการหว่านว่าพี่นายมีวิธีการหว่านแบบไหนครับ ทั้งไกลและก็บานหว่านข้ามป่าอะไรก็ได้หมดเลยครับสำหรับผู้ชายคนนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ พี่นายใช้กี่ศอกกี่เซนปากนี้
อันนี้แปดศอกสามเซนครับผม
แปดศอกแปดศอกสามเซนเนี่ยน้ำหนักเราห้าห้าจุดห้าโลนะพี่นะ
ครับผม
แต่แต่แกหว่านนี่หว่านแบบหว่านแบบสบายสบายเลยอ่ะเดี๋ยวไปตามดูกันนะผมมีเทคนิคยังไงบ้างพี่
ได้ เปิดเอาไว้หลังน้อยเดียวครับ แบบแบบแบบไทยเรา
อ่า
ไว้หลังแบบน้อยๆหน้าเยอะ
ไว้หลังน้อยๆแล้วก็เอาไว้ยาวๆใช่ไหมพี่
ครับหน้าเยอะแล้วก็ยาวๆหน่อยมีแรงเหวี่ยง
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปตามดูกัน
ในป่านี้นะครับในข้ามป่าให้ดูเลย
เวลาพี่หว่านพี่มีเทคนิคยังไงบ้างครับพี่นาย
เอามาหน้าเยอะครับ
เอามาหน้าเยอะๆยกขึ้นสูงๆแล้วก็เหวี่ยงเข้าไปข้างหลังเยอะๆใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับกระตุกนิดนึงตอนไป
อ่ะ โอเคขอดูอีกสักดอกหนึ่งครับ
ลมจะแรง เราดูทิศทางลมด้วยนะ
อ่า
ลมแรงนิดนึง
อันนี้หว่านข้ามไปนะตรงนี้ประมาณสองเมตรนะครับทุกคนกว่าจะไปถึงน้ำเนี่ย
ไม่พี่ไม่ถ่ายคน สองเมตรไม่อยู่นะครับ
<laughs> สองเมตรประมาณสามเมตรครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
ไปนะลม
อือ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันบานเต็มนะครับ ทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยหว่านง่ายจริงๆไม่ง่ายนะครับทุกคนลมดันด้วยนะครับ ฝั่งเนี้ยเดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับ มีตัวเปล่า
ไม้ มีไม้เยอะ เออ
ดูดิอ่ะ เมื่อกี้แกหว่านตรงนี้นะครับกว่าแกจะเดินลงไปอ่ะไกลอยู่นะทุกคน
เออไม้
เรียบร้อย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูพี่นายนะครับขึ้นแหให้ดูจะๆอีกสักรอบหนึ่งครับผม
ครับอันนี้แปดศอกแปดศอกผมจับสองที
ใช่แล้วนี่พี่ม้วนไหมฮะพี่ลืมม้วน
เดี๋ยวที่หลังครับ
อ๋อทีหลังอ่ะ
นี่ ผมจับสองที
สองทีครับผม
แปดศอก
อ่ะ
สองที
เดี๋ยวมาดูครับว่าสายพี่นายเก็บสายยังไงครับ
ยาวๆแล้วก็นี่ครับมันจะไม่ค่อยพันกับตัวข้างใน
อ๋ออันนี้เป็นสูตรนะครับผม
เป็นสูตรเป็นสูตร
อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะเนี่ยบางทีผมว่าพันนะครับผมว่านไปเนี่ย
พันเลยมันบางทีมันเข้าไปอยู่ในเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นสูตรเดี๋ยวมาดูตอนพี่นายขึ้นแหอีกรอบนึงครับผมนี่จับนิดเดียวนะครับ
นิดเดียวพอไม่ต้องเปิดเยอะเปิดเปิดหน้าเยอะครับ
นี่ แล้ว เนี่ยบางคนสงสัยว่าเป็นแหฝรั่งมันมีเชือกข้างในอ่ะเวลาจับจับยังไงก็จับเหมือนปกติเลยนะพี่เนาะ
ครับแค่ปกติแล้วก็เก็บเก็บเส้นข้างในดีๆหน่อยครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกาะกัน
ใช่ ใช่ อ่า ประมาณนี้นะพี่เนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
ปากนี้แปดศอกสามเซนนะครับน้ำหนักห้าโลนะครับผม
นี่
ใช่อ่ะเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับ อีกสักดอกหนึ่ง ถ้าพี่ๆคนไหนฝึกหว่านอยู่แล้วหว่านไม่ค่อยหว่านนะครับลองศึกษาดูนะครับ พี่นายถือว่าเป็นมือหนึ่งแล้วครับในทีมนะครับผม เดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับผม อืม ถ้าผมผมก็หว่านไม่ไปนะครับ <laughs> อย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆอ่ะยิ่งแหที่อ่ะมันจะยิ่งดันลมนะครับเนื้อมันเยอะจับยากด้วยนะครับทุกคนแล้วน้ำหนักห้าโล
เนื้อเนื้อ ครับตันลมด้วย มีไหม มีตัวหนึ่ง
มีอยู่นะครับหนึ่งตัวนะครับอันนี้ปลาหมอคางดำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคของพี่นายนะครับถือว่าเป็นมือหนึ่งในทีมงานต้นคนหว่านแหเลยนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ครับผมกับพี่นายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีคัรับ
บ อ้าว คุณเอทีละฟิตมาทำไมเลยเนี่ย
ทำไมได้ตัวเดียวอ่ะ